สวัสดีครับมาพบกับรายการตะลุยทัวร์นาเมนต์โลก Discover World Tournament เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมไป ร่วมชมอีเวนต์กีฬาสำคัญสำคัญในแต่ละสัปดาห์ และท่องเที่ยว ไปในเมืองที่จัดการแข่งขันด้วยนะครับสำหรับในช่วงนี้วันที่ 18-20 กันยายนผมพาท่านผู้ชมมาชม ฟอร์มูล่าวันรายการสิงคโปร์กรังด์ปรีซ์ที่สนามมารีนาเบย์สตรีทเซอร์กิตนะครับ มีระยะทางต่อรอบโดยประมาณ 5.065 กิโลเมตร โดยจะแข่งขันทั้งสิ้น 61 รอบสนาม รวมระยะทาง 308.828 กิโลเมตรนะครับ โดยที่ เมื่อปีที่แล้วปี 2014 เนี่ย ทางลูอิส แฮมิลตันเข้าเส้นชัยเป็นที่ 1 นะครับ ด้วยเวลา 2 ชั่วโมง 4.795 วินาที ตามมาด้วยเซบาสเตียน เวทเทลจากทีมเรดบูลเรโน ทำเวลารวมได้ 2 ชั่วโมง 18.329 วินาที โดยสถิติที่ผ่านมาสำหรับสนามนี้นะครับ เซบาสเตียน เวทเทลสามารถเป็นแชมป์ได้มากครั้งที่สุดก็คือ 3 สมัย
และสำหรับตารางคะแนนนักขับก่อนแข่งสนามนี้ ผู้นำคือ ลิวอิส แฮมิลตัน จากทีมเมอร์เซเดส มี 252 คะแนน ตามด้วย นิโก้ รอสเบิร์ก จากทีมเมอร์เซเดส มี 199 คะแนน ลำดับที่ 3 เซบาสเตียน เวทเทล จากทีมเฟอร์รารี่ มี 178 คะแนน ลำดับที่ 4 เฟลิเป้ มาสซา จากทีมวิลเลียมส์ มี 97 คะแนน และลำดับที่ 5 คิมี่ ไรโคเนน จากทีมเฟอร์รารี่ มี 92 คะแนน และสำหรับผลการแข่งขัน ผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นลำดับแรกคือ เซบาสเตียน เวทเทล จากทีมเฟอร์รารี่ ทำเวลารวม 2 ชั่วโมง 1 นาที 22.118 วินาที มีเพิ่มอีก 25 คะแนน เป็นคะแนนรวม 203 คะแนน ตามด้วย ดาเนียล ริคคาร์โด จากทีมเรดบูลเรโน ช้ากว่าผู้นำ 1.478 วินาที มีเพิ่ม 18 คะแนน ลำดับที่ 3 คิมี่ ไรโคเนน จากทีมเฟอร์รารี่ ช้ากว่าผู้นำ 17.154 วินาที มีเพิ่ม 15 คะแนน เป็นคะแนนรวม 107 คะแนน ลำดับที่ 4 นิโก้ รอสเบิร์ก จากทีมเมอร์เซเดส ช้ากว่าผู้นำ 24.720 วินาที มีเพิ่ม 12 คะแนน เป็นคะแนนรวม 211 คะแนน และลำดับที่ 5 วัลเตรี บอตทาส จากทีมวิลเลียมส์ ช้ากว่าผู้นำ 34.204 วินาที มีเพิ่ม 10 คะแนน โดยสนามนี้ ลิวอิส แฮมิลตัน ต้องออกจากการแข่งขันในรอบที่ 33 เนื่องจากระบบควบคุมแรงดันเชื้อเพลิงขัดข้อง และสำหรับการแข่งขันสนามถัดไปสนามที่ 14 จะแข่งขันในสัปดาห์หน้าที่สนามซูซูกะเซอร์กิต ประเทศญี่ปุ่น ในรายการเจแปนิสกรังปรี
และที่คุณผู้ชมเห็นทางด้านหลังนี้ก็คืออนุสาวรีย์เมอร์ไลออนที่อ่าวมารีนานะครับ ซึ่ง ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายภาพเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าครั้งหนึ่งเคยได้มาเที่ยวสิงคโปร์นะครับ และทุกช่วงเวลา 2 ทุ่มและ 3 ทุ่มครึ่งของทุกวันก็จะมีการแสดงแสงสีที่อ่าวแห่งนี้ด้วยนะครับ สำหรับการเดินทางมาชมอนุสาวรีย์เมอร์ไลออน ให้คุณผู้ชมนั่งรถไฟใต้ดินมาลงยังสถานีรัฟเฟิลเพลส จากนั้นเดินมายังทางออก H และเดินเลียบชายทะเลก็จะเห็นอนุสาวรีย์เมอร์ไลออนนะครับ และสำหรับรายการตะลุยทัวร์นาเมนต์โลก Discover World Tournament ก็ต้องขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ